รีบทำเลยหลวงปู่บอก 5 ข้อนี้หาฟังยากคนลายมือกากบาทตรงกลางหัวใจ ใครอยากรวยให้ทำตาม สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ได้ฟังแล้วถึงกับตกใจ ได้ฟังจากปากผู้ที่ได้ไปกราบไหว้หลวงปู่ท่าน และได้ถามตัวท่านว่าหลวงปู่ครับ มีหลายๆท่านต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ตอนนี้อายุจะ60 ปีแล้ว แต่ทำไม ทำมาทุกวิถีทางแล้ว แต่ก็ทำไมยังลำบากอยู่ ไม่ว่าจะทำบุญมามากมาย ทำบุญมามากมายเพียงใดก็ไม่เห็นจะร่ำรวยขึ้นกับเขาสักที มีแต่ลำบากขึ้นทุกวัน ตัวของกระผมขอถามหลวงปู่หน่อยนะครับว่า หลวงปู่ครับควรจะทำยังไงคนที่มีลายมือกากบาท จึงจะหมดเวรหมดกรรม จึงจะร่ำรวยกับเขาสักที ให้หลวงปู่นั้นช่วยแนะนำหน่อยครับ ตัวของกระผมจะนำไปบอกลูกศิษย์ให้ปฏิบัติตามกันครับ หลวงปู่ท่านก็เลยได้แนะนำตัวของกระผมว่า มันไม่ยากเลย หลวงปู่จะแนะนำถือว่าบอกเป็นธรรมทานให้ตัวโยมนั้น เอาคำนี้ไปบอกกับผู้คนมากมาย ให้รับรู้กันนะ สิ่งที่หลวงปู่จะบอกนั่นก็คือ ให้ทุกท่านนั้นทำการแก้กรรม และเสริมดวงตามนี้เลย แล้วชีวิตจะหลุดพ้นจากความลำบาก ถึงแม้ชีวิตจะอยู่ในสถานการณ์ที่ร้ายๆ ก็จะกลับกลายเป็นดี ถึงแม้ชีวิตจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มี ก็จะกลับกลายเป็นเศรษฐี แบบไม่ทันตั้งตัว ทุกท่านคะ มาถึงตรงนี้แล้ว ให้ทุกท่านลองเช็คดูว่าตัวของท่านนั้นมีกากบาทตรงกลางฝ่ามือหรือไม่ ถ้าท่านเช็คดูแล้วว่ามี นั่นหมายความว่าท่านโชคดีแล้ว เพราะส่วนใหญ่เส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น มักจะมีอยู่กับคนที่พิเศษเพียงเท่านั้น เป็นเส้นที่หายากมาก 1 ในล้านคนก็ไม่ค่อยที่จะมี ถ้าหากว่าใครมีแล้วตัวของท่านนั้นไม่ต้องกลัวที่จะลำบาก เพราะว่าเส้นลายมือแบบนี้นั้นคือสัญลักษณ์ที่เหล่าเทวดาและทวยเทพทั้งหลาย ได้ทำสัญลักษณ์เอาไว้แล้วว่า ตัวของท่านนั้นเกิดมาชาตินี้จะต้องได้เป็นมหาเศรษฐีอย่างแน่นอน แต่ในช่วงต้นของชีวิตนั้นตัวของท่านนั้นอาจจะลำบากอยู่บ้าง แต่ตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เมื่ออายุข้ามเบญจเพสไปแล้ว ชีวิตของท่านนั้นจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ จะมีทรัพย์สินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามา หาตัวท่าน ไม่ว่าตัวของท่านนั้น จะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู สวัสดีค่ะ คนลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือทุกท่าน ดังที่เราได้พูดเอาไว้ข้างต้นแล้วว่าคนที่มีลายมือกากบาทนั้น ถึงแม้อายุจะ60 ปีแล้ว ถึงแม้จะทำบุญมามากมายสักเพียงใด ตัวของหลวงปู่ท่านได้บอกเอาไว้ว่า ถ้าหากปฏิบัติตามนี้ตัวของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอีกต่อไป ตัวของท่านนั้นจะมีกินมีใช้จนกลายเป็นเศรษฐีกันได้เลยนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจึงได้นำคำที่หลวงปู่ท่านได้บอกนำมาบอกให้กับทุกท่านนั้นได้รับรู้กันค่ะคำที่หลวงปู่ได้บอกเอาไว้มีอยู่5ข้อ 5 ข้อที่ทำได้โดยง่ายโดยที่ตัวท่านนั้นไม่ต้องเสียเงินเสียทองแม้แต่บาทเดียว โดยที่ไม่ต้องทำพิธีใดๆทั้งสิ้น เพียงแต่ให้ตัวท่านนั้นทำตามนี้ได้เลยค่ะ วิธีแก้กรรมข้อที่1คือ ให้ตัวของท่านนั้นดูแลพ่อแม่อย่าทำให้ท่านนั้นเสียใจ หรือเป็นทุกข์ใจอย่างเด็ดขาด คอยซื้ออาหารดีๆหรือว่าหมั่นมาหาท่านบ้าง วิธีแก้กรรมข้อที่2คือให้ตัวท่านนั้นหมั่นรักษาศีล5ศีล8ให้ทำได้ข้อใดข้อหนึ่ง ไม่ศีล5ก็ศีล8ไม่ศีล8ก็ศีล5ให้ตัวของท่านนั้นรักษาอย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียว วิธีแก้กรรมข้อที่3คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการให้ทานไม่ว่าจะให้ทานให้แก่พระอริยเจ้า ทานให้แก่พระสงฆ์ทานให้แก่คนยากไร้ หรือทานให้แก่สัตว์ต่างๆ วิธีแก้กรรมข้อที่4คือให้ตัวของท่านนั้น หมั่นในการเข้าวัดหรืออยู่บ้านก็ได้ ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการสร้างสมาธิภาวนาอย่างน้อยไม่เกิน5นาที ถ้านั่งได้นานเท่าไหร่ยิ่งดี วิธีแก้กรรมข้อที่5คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์เช้าหรือว่าสวดมนต์เย็น ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำอย่าให้ขาด คนที่มีลายมือกากบาททุกท่านคะ นี่เป็นคำบอกจากหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ตัวของท่านนั้นได้บอกว่า หากว่าใครที่ได้ทำตาม5ข้อนี้ได้แล้ว ตัวของหลวงปู่ท่านได้บอกเลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอน ถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากจน หรือว่าลำบาก แต่ถ้าหากว่าตัวท่านได้ทำตาม5ข้อที่เราได้บอกไปแล้วนั้น ตัวของท่าน จากที่ชีวิตที่เคยร้ายๆก็จะกลับกลายเป็นดี จากที่ชีวิตที่ไม่เคยได้ไม่เคยมีก็จะกลับกลายเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันตั้งตัว แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดคาดฝันมาก่อนค่ะ คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ที่ตรงกลางฝ่ามือ บางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่าทำไมตัวของเราก็มีเส้นแบบนี้อยู่ในกลางฝ่ามือเหมือนกัน แต่ทำยังไงทุกข์ยากลำบากอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ท่านได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้ว ตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ว่าตัวของท่านไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่เหล่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ทำเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์เอาไว้แล้วว่า เกิดมาชาตินี้เป็นชาติที่เกิดมาใช้กรรมให้หมดสิ้น ชาติต่อไปนั้นกรรมเก่าที่เคยสั่งสมมานั้นจะไม่ติดตัวอีกต่อไปแล้ว ชีวิตจะราบรื่นหมดทุกอย่าง ขอให้ตัวท่านนั้นสังเกตเอาไว้ง่ายๆเลยว่า คนที่มีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือ เมื่อบุพกรรมเก่าหมดไปชีวิตจะเปลี่ยนเป็นแบบผิดสังเกต ให้ตัวของท่านนั้นสังเกตดูเลย จากเมื่อก่อนนั้นที่ตัวของท่านเคยทำอะไรก็ไม่สำเร็จ แต่พอเมื่อบุพกรรมเก่าหมดไป ตัวของท่านลองสังเกตดูเลยว่า ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะง่ายดังกับว่ามีเทวดามาช่วยเหลือ คนมีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือทุกท่านคะ ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้น ทำตามที่เราได้บอกไปแล้วในข้างต้น แต่ว่าชีวิตเงินทองและการเป็นอยู่ยังไม่ดีขึ้นเท่าที่ควร ยังดูเหมือนกับว่ามีอะไรสักอย่างมากีดกั้นเอาไว้อยู่ จะขึ้นก็ไม่ขึ้นสักที ดูเหมือนจะพุ่งแต่กลับมีอะไรสักอย่างมาฉุดรั้งเอาไว้อยู่ ทุกท่านคะ ตัวของท่านนั้นอย่าเป็นกังวลไปเลย นั่นอาจเป็นเพราะว่าตัวของท่านนั้นยังไม่ทำพิธีการเปิดดวงเพื่อชำระล้างสิ่งเก่าๆ ที่มันยังติดค้างเอาไว้อยู่ ดังนั้นวันนี้เราจึงได้นำเอาเคล็ดลับการเสริมดวงมาฝากทุกท่าน เพื่อให้ตัวท่านนั้นได้ปฏิบัติตาม เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นดีขึ้น เคล็ดลับของการเสริมดวงที่เรานำมาแนะนำในวันนี้ เป็นการเสริมดวงที่ทำได้โดยง่าย โดยที่ตัวของท่านนั้นไม่จำเป็นจะต้องเสียเงินเสียทองแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องมีพิธีกรรมใดๆทั้งนั้น ไม่จำเป็นต้องมีค่าครูบาอาจารย์ ไม่ต้องมีเครื่องไหว้บูชาอะไรทั้งนั้น ขอเพียงให้ทุกท่านนั้นท่องประโยคต่อไปนี้ก่อนนอนทุกๆคืน พร้อมกับให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์อยู่ใต้คอมเมนต์เอาไว้เลยว่า ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิด การงานเปิด การเงินเปิด ความรักเปิด ชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ไปสร้างบุญสร้างกุศลแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ขอให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือ มีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้าได้รายล้อมไปด้วยสิ่งที่ดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่เคยจบไม่เคยสิ้น ขอให้ตัวของข้าพเจ้านั้น ร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุไข นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุด้วยเทอญ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี ที่แชร์คลิปนี้ออกไปไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็ขอให้มีแต่ความสุขสำหรับท่านใดที่กำลังเจอกับโรคภัยอยู่ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้น เงินและทองนั้นไม่ว่าจะอยู่แห่งหนใด ก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจงลงมาคุ้มครอง ไม่ว่าจะเป็นตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหนก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเทิน สาธุ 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 ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ